เมื่อผมต่อยกับนักมวยออโต้จูน ความฮามันจะมาเกิด
มาเลยออโต้จูน
ทำไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ใช่ใช่
เออ
มาโกจูน
ค่อยเล่นก็ได้งับเต้ย
เกมบางเสียงเหอะ รำคาญแล้วเนี่ย ใช้โปรแกรมแทนเสียงเถอะพี่รำคาญแล้ว
<laughs> ยินดีให้มึงนี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงไปละ ลบ เฮ้ยลบ ไอ้โอจูนไอ้เอาไอ้ออโต้จูน ต้องโดนพาตอกแล้ว ลบดิ นี่ต้อง มาดิมาดิเอาดิต่อยดิต่อยดิต่อยดิ
กูโนตอ่ะ
ต่อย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 อย่าเฮ้ยเอ้ยหลบได้หลบดิเอาดิเอาดิเอาดิอย่าตึงอะตึงอะ เอ้ยหลบได้ไอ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 ้อย่าเฮ้ย โปมีกูไม่ได้โป กูไม่ได้โปโปมีอะไร ดูดิปากกูโปจริงกูไม่ได้โป โปยังไงก่อนเนี่ย กูมีอะไรที่สังเกตเว้ย โอ้ยไอ้โดน กระแทกอกกระแทกออโต้จูนอะ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โหโดนอีกแล้ว หลบ โอ้ย เออ มาออโต้จูนออโต้จูนเหรอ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 เฮ้ยหลบได้เหรอหลบดี โอ้ย เอ้ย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 โดนต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลย
สวยชนะครับ
ไอ้ แม่โดนต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลยเฮ้ย ขำอะไรออโต้จูนเนี่ยนี่ ยังชอบขำไหมเนี่ย
KO
เฮ้ยหลบ หลบโอ้ยหลบไม่ทันละเอ้ยไม่หลบ หลบ หลบ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรเฮ้ยอะไรมาได้อะเอ้ยกระค่าคืออะไรเอ้ยเอาเขาตึงจังเลยอะ เอามาดิมาดิมาดิ หลบดิเว้ยของเสื้อของเสื้อนักเลงเราเหรอนักเลงเหรอเฮ้ยหลบได้เหรอมาเลยไอ้เหี้ยหลบไอ้ เอาดิไอ้ไอ้อย่าเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ยอย่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมั่วต่อยมั่ว ไอ้มาดิไอ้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 อย่าเฮ้ยเฮ้ยหลบได้เหรอไอ้กันโอ้ย ไอ้เอามาดิ ไอ้ไอ้ไอ้หลบโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิไอ้หลบด้านเดี๋ยวดิมาดิ ไอ้มาดิไอ้ เฮ้ยหลบ ไอ้ มาดิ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 ไอ้มาดิเอามาดิไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยแนบมามาแนบมาไอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้หลบต่อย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 ยะเฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วโอ้ย ไอ้เฮียแม่งตึงโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้แม่งต่อยกูรัวๆเลยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูจะร่วงหมดเลย โอ้ย แม่งบุลลี่ เฮ้ยพาไปไหวแล้วเฮีย พามาต่อยไม่ได้นักเลงแม่งเก่งเกินเลย
คุณเต้ยถ้าโอ้โหคุณเต้ยแพ้เลย
ว่าผม
ใจไม่ขึ้นเฉยไรอะ
อย่าแพ้นะ
ทุกคนเชียร์ผมด้วยผมเองจะตายแล้ว
กดไปเป็นพัน
เชียร์อยู่พี่เชียร์อยู่พี่
อ่ะผมเชียร์ให้อ่ะเล่นมายากล
ไม่อยากกด ใจเย็นน้องใจเย็น
3,600เท่าเดิม
ใจเย็นใจเย็นถามผมจะดูแล้วนะจ๊ะ ไอ้
โอ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ไม่เย็นไม่เย็นแล้วไม่เย็นแล้ว มึงหักกูน็อกได้หนึ่งรอบแล้ว ไอ้เอ้ยหลบ
ผมก็ไม่เย็นนะพี่ผมก็ไม่เย็นแล้วผมก็ไม่เย็นแล้ว
ก็มาดิไม่เย็นเอามาดิ
ไม่เย็นแล้ว
มาดิกูคือบัวขาวมาดิ บัวขาวไอ้ยะ
ออโต้จูนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จ้ะ ไอ้โอ้ยโดนโอ้ย โอ้ย เอือก ไอ้ยพาโดนต่อย เอ้ยพาโดนต่อย มา เฮ้ย
ไม่มีอันไหนมันเท่าอันนี้แล้วแหละ
เฮีย
มาดี
ลบปุ๊บ
ไม่คุณเต้ยเขาอยากหายแล้วคุณเต้ยต้องสู้เขาป่ะ
โอ้ย โอ้โหไอ้หลบ โอ้ยเอาอีกแล้ว โดนต่อย ไม่ต้องมาขาวอีกว่าก็โจร เฮียเนี่ย มันปีนไปได้ปีนไปได้ปีนไปได้ยืมไปได้ ไอ้ ไอ้ <laughs> ยืมไม่ได้ยืมไม่ได้ใช่คนนั้นป่ะเนี่ย โอ้ยโดนต่อยอีกแล้ว ต่อยกูฝ่ายเดียวเลย โอ้ยต่อยไม่ได้ ไอ้ ไอ้อย่าเล่าโอ้ยอย่า ดูดิดูต่อยดูฝ่ายเดียวอ่ะ
โอ้คุณเต้ยสู้เขาไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลย แม่งเอ้ยออกก็จนดูมันต่อยดิ
ต่อยกับน้องหลามโชว์หน่อย
จริงเหรอได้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 โอ้ยไม่ต่อยน้องหลับกูไม่ต่อยไม่ต่อยดูแรงก่อนไอ้เหี้ยใครไปต่อยดูแรงเขาหน่อย ดูดิ
ถามมาได้ไง
น้องหลามไม่ต่อยน้องหลามดีกว่า
ถามได้ไงวะ
น้องหลามกันน้องหลาม มาดิกูเป็นน้องหลามตัวประกันนะเว้ย อ่ะ เราต่อยมันน้องหลามต่อยมัน ต่อยมันน้องหลามต่อยมันจะต่อยกู ต่อยมันจะต่อยกูเลยต่อยมัน ต่อยมัน ต่อยมัน ต่อยมาต้องรับต่อยมา
อะไรวะเนี่ยคู่นี้
ฮึบมึงไปโดน เอา
มันเข้าไปได้ไงวะ
เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบ หลบ หลบน้องหลามต่อยมาน้องหลามสแตนพิซ้ำไปเลยโกโจ สแตนพิซ้ำไหมอ่ะกูมีสแตนเว้ย ดู
เอาเข้าไป
กูมีสแตนสองอันแล้วเห็นไหม
เอาอะไร
สแตนตึงๆเลยอะมา
ไอ้เหี้ยเกรียนจัดเลย
มาดิหลบ เฮ้ยหลบ เอาตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วตอนต้องตึงแล้วตึงแล้วหลบ
อะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่มาหมดแล้วเอามาหมดเลยไอ้เหี้ยมาหมดแล้วไอ้เหี้ยมาหมดเลยไอ้เหี้ยมั่วไอ้เหี้ยมวยมั่วไอ้เหี้ย เออยับเออ
กลัวไปหมดแล้ว
มามั่วเลยอ่ะแม่งเวทีมั่วเวทีมวยปั้มไอ้อะ <laughs> โอ้ยเน็ตกู
พี่ต่อยผิดคนพี่
เน็ตกูเป็นโอ้ย ไม่ต้องมาขำ ขำเหรอขำเหรอ ขำเหรอไอ้เหี้ยแล้ว ขำอะไร
มาดิ
ไอ้ไม่ต้องเต้นไอ้ต้องเต้น
จะเต้นนะเป็นอะไร
ไม่ต้องเต้น ไม่เต้นพาวห้ามเต้น
จะเต้น
เต้นบาปเต้นแล้วบาป เต้นมันบาป
เต้นจะเต้น
เต้นมันบาปเลยมันบาปอ่ะ โอ้ย เข้าใจไหมมันบาปอ่ะ โอ้ยหลบได้โดนต่อย แม่งเพิ่มสไปหน้าคนหลัวโอ้ย หาไม่ไหวแล้วพาต้องต่อยแล้วอ้าวเฮียแล้ว โอ้ย โอ้ยหลบ หลบ
มันกันจังวะ
ไอ้ หลบไปหลบมาไม่ต้องต่อยแล้วไอ้เฮียมา หลบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยับ ไอ้เหี้ยไม่หลบได้กัน ไอ้เหี้ย เอาให้จบเอาให้จบไอ้เหี้ย เอาให้จบต่อยต่อยต่อยหลบอีกแล้วแม่งเอ้ย
กูไม่ได้
มั่วบ้านงานไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยโอ้ย
กูไม่งาน
โอ้ย โอ้ยอีกละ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  นึกมันต่อยกูเด้ เอาอีกแล้วเฮ้ยหลบได้อีกแล้ว ไอ้ บัวบ้านงานเหรอ ไอ้ อย่าเฮ้ยหลบ เฮ้ยบัวบ้านงานเนี่ย รู้จักมาอาตมาอาตมาแม่งต่อยมวยมาแพ้คนเลยอะ กูขึ้นไปบวชมาได้1 วันเขาเรียกกูแล้ว ไอ้ แม่งหลบอย่างเดียวเลย ไม่เลย คนอื่นไม่เข้าคนอื่นไม่เข้าคนอื่นแม่งรอหมดแล้วอ่ะ รอเลยรอกูต่อยคนอื่นอ่ะดูเราไม่ทำอะไรเนี่ยดูเนี่ยหลบไปหลบมาเนี่ย flicker ไป flicker มา โอ้ย
สลับกันต่อยเหรอพี่
น้องจับคอมันดิกูต่อยมันตาย แม่งหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียวหลบไม่สนใจอะไรเลย หลบอย่างเดียวไอ้ห่านี่ขี้หลบเหรอ โอ้ย เฮ้ยหลบอย่างเดียวเฮ้ยใครเข้ามาเฮ้ย โอ้ยมันทำอีกแล้ว วายหลบโอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบไปเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วต้อง เฮ้ยกติไอ้ไม่โดน ไอ้ไปแล้วไปอยู่แล้วหลบหลบ จุกแล้วหลบ หลบ จุกแล้วหลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบขวาหลบหลบหลบ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิหลบเอ้ยหลบโอ้ยมาหน้าบอล เฮ้ยโอ้โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยนิดเดียว โอ้ยมาเป็นเหี้ยอะไรก่อน โอ้ยหลบหลบโอ้ มาดิมาดิหลบดิมาดิคอนเทนต์ไอ้คอนเทนต์
ตอนไหน
หลบโอ้ยหลบโอ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยออโต้จูนไอ้เด็บไอ้กล้วย หลบ มาดิมาดิมาดิหลบมาดิมาดิหลบอะไรหลบอะไรมาดิ ไอ้หลบ ต่อยเฮ้ยหลบ หลบต่อย เฮ้ยโอ้ยมาหน้าหมดมือเอือบแล้วเอือบแล้วไอ้เหี้ย หลบไอ้ไปอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โหเสียงหัวเราะ